ว่าเราจะมาจากที่ไหนอะค่ะเราก็สามารถไปสู่ความฝันได้มาจากกองขยะแล้วยังไงเราก็เป็นนางงามได้ตามความฝันของเราค่ะ คุณแม่เนี่ยเริ่มจากทำงานเป็นพนักงานเย็บผ้าก่อนแล้วก็คือรายได้ไม่พอเขาก็เลยมากวาดขยะคือจะทำงานตี 3ถึง7 โมงไม่พอก็ยังจะต้องแบบหาขยะมาขายอีกคุณแม่ก็เริ่มทำงานเพิ่มอีก2ที่ก็กลายเป็น3ที่ต่อวัน คือหนูเนี่ยไม่เคยรู้สึกว่ายากจนหรือไม่เคยรู้สึกว่าขาดนะคะบางอย่างที่เมื่อเราเปรียบเทียบกับคนอื่นมันไม่เท่าคนอื่นตอนหนูอยู่วัดหนูไม่มีโอกาสที่จะได้กินแต่หนูได้คือข้าวก้นบาตรพระสุดท้ายแล้วอะค่ะมันก็ทำให้เราแบบเติบโตมาถึงทุกวันนี้มันก็ไม่ได้มองว่ามันเป็นจุดด้อยกว่าคนอื่นยังไงอะค่ะ หนูไม่ได้ซีเรียสเลยค่ะกับการที่จะพูดว่าเป็นนางงามจากกองขยะคืออยากให้ทุกคนเนี่ยอย่าไปโฟกัสว่าโชคชะตาที่เราลิขิตไม่ได้ค่ะอยากให้โฟกัสสิ่งที่เราจะทำมากกว่าเราเกิดมาแล้วคือเราต้องทำตัวให้มันดีที่สุด
ลูกเราเนี่ยอยากจะให้เขามีขนมได้กินไม่อยากให้ไปมองหน้าลูกคนอื่นเขาต้องเรียนต้องกินต้องใช้นะเราต้องทำงานนะไม่อยากให้ลำบากเหมือนแม่ค่ะสิ่งเดียวที่แม่มีให้ก็คือความรู้ที่แบบว่าติดตัวเขาไปตลอดค่ะ
ณตอนนี้บอกเลยว่าภูมิใจค่ะอย่างน้อยทุกคนก็ได้เห็นว่าถึงจะมาจากกองขยะไม่ว่าเราจะมาจากที่ไหนอะค่ะเราก็สามารถไปสู่ความฝันได้มาจากกองขยะแล้วยังไงเราก็เป็นนางงามได้ตามความฝันของเราค่ะ